อืม เก่งไม่ได้
หมวยม้าอยากคุยกับอีเผาบอกงี้
โอ้ย มันเด็กเกินนี่เลยไม่รับ
ดึกอะไร
ผมนอนอยู่ใกล้กันเยอะ เช้าเกิน
พูดสิ ร้องจะเป็นจะตาย
เดี๋ยวจะไม่ได้ อืม ดู <laughs> ทำไมมันตื่นเช้าจังเลย ฮะ
หมวยม้าอยากไปทำงาน โอ้ตาเหรอลูกอ๋อ
<laughs> ไปที่ไหน หืม อาชื่อบูบูบู หืม
โอ้ย
ตื่นนานไหมล่ะ
โอ้ย ตีสามครึ่งอ่ะอ่ะตีสามสี่สิบอ่ะอ่ะ
<laughs>
อืมติ๊กก่อนเหรอ โทรหาเผ่าไหนนะติ๊กก่อน ฮะ เผ่านั้นว่ายังไง ถามดิ ตัดผมไหมพ่อ
อืม
เอาทรงหนูไหมบอกงี้
ตรงนี้ก็คุ้นเถอะ ก็ยังไม่ดังอยู่นะตรงนี้
อะไร
ตรงนี้
ดังเหรอ
มันไม่ดังหรอก แต่เห็นเขาทำในหนังอยู่ กับยิปกับการ์ตูนนี่แหละ
แต่คือดิล่ะ
คือเป็นของญี่ปุ่นมั้ง
เหมือนไหมล่ะ เหมือนนะ
ก็เหมือน อ่า อยู่แล้ว อืม เนื้อเด็กงอแง ครับได้ยินแล้วครับ
แชร์แชร์แชร์ทำอะไรลูกแชร์แชร์
ร้านค้าแถวนี้ก็เริ่มปิดกันหมดแล้ว ดีเหลือเจ้าหนึ่ง ขายข้าวเขา ขายข้าวอะไรข้าวถุงนะ เขาทำหลายอย่าง
บอกพ่อเลย ป้องกันดีๆเดินผ่านกันเป็นเม็ดๆเขาก็ติดกัน พันธุ์อินเดียพันธุ์นั้นมันมาไหม บอกพ่อเลย ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยแค่เดินสวนกันมันก็ติดแล้วบอกพ่อเลย อืม
เรื่องเกี่ยวกับยา เยี่ยว่ะ
อ่ะไปนั่งจูบโทรศัพท์ได้ไง เออ
อาจุ๊บแม่งไงล่ะอาจุ๊บแม่งไง อาจุ๊บแม่งที่นั่น จุ๊บแม่ง
โอ้ยจูบเอาโทรศัพท์ไปจูบใส่ปากโอ้เอาจูบโทรศัพท์ไปใส่หัว โอ้ย โอ้ยตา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 ย
จุ๊บแม่งเด็กแล้ว
เอาโทรศัพท์ทิ้งดิ มันแกล้งหรือยังไงวะเนี่ยฮะ อือหือ เยี่ยวนี่มันขายได้ไหมเนี่ยฮะมันน่าจะแพงอยู่นะเนี่ย
อะไรเยอะอ่ะ
เยอะจัด
ทำ หาอยู่ อืม หาไหน ฮะ ครับ อยู่ไหนอยู่ไหน เด็กอยู่ไหน อืมได้ยินเสียงรถไหมอืม ปืน โอ้ อายุจะอากาศ ครับ เรียกใคร พ่อเรียกแม่ อืม เรา อืม
อ่ะพูดกับพ่อสิ
ทำไมเด็กเสียงเด็กมันเงียบ ทำไมเสียงเด็กมันเงียบ
หาว
ฮะ ฮะ หน้าชมหน้าเด็กตื่นเช้า เออตื่นเช้าเกินเหรอ ตื่นมาทำไมแต่เช้า ฮะ เออ มากินข้าวกับผักโขมเหรอ มา โอ้ มีงาดำด้วย นะ มีงาดำด้วย อร่อยไหมงาดำ
งาดำกินไม่หมดเหลือหน่อยนึง
อืม เยอะ ก็จะให้เด็กมันเยอะเด็กจะกินไม่หมด เมื่อวานพี่ทัศน์โทรมาโทรมาหา พ่ออยู่ไหน ทำอะไรจะกลับมาวันไหนระวังตัวด้วยนะ
โอนตังค์ให้ลูกซื้อขนมมั่งป่ะน่ะ
ถ้ามันได้ก่อน มันจะเสร็จอะไรสักอย่างเลย ไฟขึ้นเข้ามา ไฟขึ้นเข้ามาเมื่อวานเนี่ย วานวานก่อนเลย เออ อายุเกิดตัวกว่า เฮ้ย เมื่อกี้กี่กากองกา ฮะ กา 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 นักสลาวิน นักสลาวินทำอะไรอยู่ครับ เล่นเล่นกันดีๆอยู่ไหมฮะ
จับดีๆโยนทิ้ง
ดีๆอยู่ไหน
ดีๆมันไม่ขยับขยื่งไง
นะ
ดีๆมันสมควรโดนโยนทิ้ง มันไม่กระตือรือร้นที่จะคุยด้วย
คุณชอง คุณชองไม่รักดีๆแล้วเหรอ ฮะ สวัสดีครับพี่คุณชอง พี่คุณชองทำอะไรอยู่พี่คุณชองไม่รักดีๆแล้วเหรอ ฮะ พี่คุณชองเล่นแต่กับตัวเองโยนดีๆทิ้งทำไม พี่คุณชอง เอาโยนดีๆทิ้งทำไมปากกาไปไหน ฮะ เหรอ ดีๆไม่คุยด้วยดีๆไม่คุยด้วยเหรอ
เออ เออ กินหมูปิ้งเองแล้วนะ
เหรอ
ถือไม้ ถ้าไม่มีไม้จะไม่ค่อยกิน
ว่า
ต้องใส่ไม้ถือ
เออ ลองโดน แหลมมาแบบเอาเข้าทางไหนนะกัดอีกข้างหรือ้กัดยังไง
โอ ยไม่โดนไม้หรอก ไม้มันกินไม่ได้จะไปโดนยังไงมันกินแต่หมู
เอา ยัดเข้ายัดเข้าเข้าใจไหมยัดเข้าทางแหลมกินเข้าข้าง
ข้างๆจากข้างๆเขาแทะแต่หมูก็ยังไม่เข้าใจนี่ไง
แข็ง เดี๋ยวมันจิกหมูไปแล้ว จิกหมูไปแล้ว โอ้ เอาแล้ว
อ่ะอย่านั่งแคะโทรศัพท์อย่างเดียวคุย แคะพ่อก็ไม่ได้ออกมาทางนี้หรอก
อ้าวคุยมา เด็กคุยมาสิ ฮะ ไม่เห็นคุยใหญ่เลย
ย่าแสนย่าย่าแสนบอกว่าทำไมเรือเรือไว้ให้ยังน้อยเดียวนะเอาออกให้มันเบิด ย่าแสนบอก ไอ้น้องอุ้มมาหาแม่มั้งไม่รู้กลับหรือยัง ทำขนมจีนเลี้ยงกันอยู่
ไปได้กี่วัน
เป็นอาทิตย์อยู่มั้ง
ฮะ
ร้องเพลงให้พ่อฟังร้องเพลงให้พ่อฟังเหรอ
ฮะ เออ
ร้องเพลงให้ตาอางฟังก็ร้อง
ฝนตกไหม
ตก
ฝนตกบึ้มบึ้มไหม
ตกทั้งวันอะ
อ๋อ ดีอยู่นี่ไม่ตก เหมือนจะตกแต่ไม่ตก โอ้ ก็เลย ล้างหน้ายัง เด็กล้างหน้ายัง
เดี๋ยวก็ตกที่นอนหรอกแม่ ต้องมาเบียดอะไรกันขนาดนี้ โอ้ย
เด็กล้างหน้ายัง
ยี่สิบโลแล้วเนี่ย ยัง โอ้ย เดินขึ้นบันไดเองนะทีหลังเนี่ยถ้ายี่สิบโลขนาดเนี้ย
ไปช่างเลยเหรอ
โอ้ย ช่างด้วยแขนตัวเองนี่แหละ
ผมจะไอ้มีที่ช่างเหรอเห็นไหมแบบนี้
ช่างฐานแล้ว โอ้ย อือหืออือหืออือหือมีความสุขคนเดียวเนี่ย <laughs> พูดออกเสียงสิพ่อจะได้ยิน แจ้แต่ในจมูกอยู่นั่นแหละบานหมดละ พูดออกมาก็ตาขวาง พูดอะไรไม่ได้หรอก จะมาถีบกันทำไมเนี่ย โอ้ย พ่อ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 เลย พ่อ พ่อ ฮะพ่อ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 มองดีๆดิมองด้วยหางตาเนี่ย พ่อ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  พ่อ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  พ่อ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 
เอาเธอแค่นี้แหละ
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายเด็กอ่ะ
บ๊ายบายดิบ๊ายบายนี่บ๊ายบายพ่อก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยิ้มยิ้มเจ้าใหม่ บ๊ายบายจัว <laughs> ทำหน้าซึ้งเหรอทำหน้าเอาหน้าผากนั่นน่ะเออไปไป
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
ไปเที่ยวมานั่งยิ้มเนี่ย
วาง
โอ้ย
ไม่วางนะ
อ้าว